คือวันนี้นะครับรถอีเคเฟรมแม่งแรงว่ะไหนคันนั้นอ่ะมึงลองซูมไปดิ
ไหนคันไหนคันนู้นนะ
ทำข้อมูลล่าสุดไปน่าจะเกือบ42ม้าก็เลยอยู่ไม่ได้ก็ต้องทำใหม่ฮะเนี่ย
ขึ้นคันแล้วว่ะ
ตอนนี้กำลังรอจูนอยู่จะจูนเก็บคือจะทำคันนี้ให้มันชนะส้มๆเราจะทำให้มันชนะกันไปเรื่อยๆรถเราจะได้เร็วไปเรื่อยๆนะครับคันนี้ก็ต้องมีสักต้อง42เลยถ้าไม่ถึงก็
โอ้ อ่า แล้ว <laughs> จะเอาไง
เลือ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายยุโรปทุกท่านเลยครับวันนี้พี่เป็นซุปเปอร์ทยา
โอ้โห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  เฮ้ย
สวัสดีครับผมสาวจารวันเอลเฟรเต้แบงค์ครับคนดูคือวันนี้นะครับรถอีเคเฟรมแม่งแรงว่ะไหนคันนั้นอ่ะมึงลองซูมไปดิ
ไหนคันไหนคันนู้นนะ
ใช่
คันส้มมานะพี่รู้
ได้ข่าวมันทำข้อมูลล่าสุดไปน่าจะเกือบ42ม้า
ใช่
ก็เลยอยู่ไม่ได้
ทำไมอยู่ไม่ได้ทำอะไรมา
ฟันเหลืองไหม
ไม่ค่อยวันนี้ขาว
ฟันกูทองเฮ้ยวันนี้ขาว
เออ
เฮ้ย คือ อยู่ไม่ได้ก็ต้องทำใหม่ฮะ ลูกสูบมีเยอะ
ลูกสือไปเยอะใช่ไหม
ทำใหม่ได้นะครับก็เราก็เลยได้ทำการเดี๋ยวพามาดูก่อนนี่อันนี้เป็น
อ่า
ฝาสูบที่แล้ว
อ่าฮะ
นี่คือฝาสูบโคโซ่ที่เราใช้เป็นขนาดวาล์วเดิมนี่แล้วก็แคมเดิมนี่เห็นไหมเขียนว่าโคโซ่แล้วก็อันนี้เป็นเฟือง แต่ว่าเราเปลี่ยนฝา
เอ้าเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เราใช้เป็นฝาโคโซ่เหมือนเดิมเพราะว่าบ้านเราไม่มีโคโซ่มีแต่
อ๋อ
AW โปงไงเป็นมีแต่มาเลยเราก็เลยตั้งใจว่าจะทำคันหนึ่งที่เป็นโคโซ่เผื่อใครอยากจะได้ข้อมูลฝาโคโซ่ หรือว่าพรรคพวกที่หากันไม่เจอ
อืม อ่า
เดี๋ยวหาให้นะ
เย็ด
ก็เลยทำฝาโคโซ่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็เป็นฝา กัด pot CNC 5 แกน test โฟ แล้วก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นถอดออกแล้วไม่ได้ใช้แล้ว
อืม
ก็วาง
เอ้า
ขอบคุณครับ
ไงก็บริ
เฮ้ยใจเย็น
อ๋อ
เอา
เดี๋ยวนี้จะเอาไปหาข้อมูลทำใส่ลิง
เออ เอ้ยโอ้โหพวกผมยังใช้ฝา
เฮ้ย
W Pro อยู่เลย
ก็ W Pro มันก็แรงแต่โคโซ่ก็ต้องแรงเหมือนกัน
โอ้แล้ว อ๋อ
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม
ต้องแรงเหมือนกัน
อ๋อ
แรงกว่า
ไม่ใช่มันแรงกว่าดิเออ
เฮ้ย
แต่ว่าสปริงวาล์วมันไม่เหมือนกันระยะความยาวสปริงไม่เหมือนกันขดลวดไม่เหมือนกันมัน
เออ
อ่า
ก็เซตหลังวาล์วไม่เหมือนกันเราก็ต้องมาหาข้อมูลสำหรับเป็นฝาโคโซ่
อ่า
มานี่แล้วก็นี่
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
ไปตำมา
เย็ด
นี่ฝาครอบสีนี่ใส่ลิงใส่ส้มๆ
อ่า อันนี้ใส่ลิง อ่า
ใส่เขียวเหย
โอ้โห
นี่อันนี้ใส่ขนาดเนี่ย
ปริศนาปริศนาไว้ก่อน
เอ้ยโอ้โหนี่มันฝาสี่วาล์วนะเว้ย
ปริศนา ฝาซีวาวเอาแล้วไอ้เกมไม่งจะมีปริศนาอีกแล้วป่ะ
เฮ้ยเอาไว้ให้เด็กลุ้น
เฮ้ยไอ้เกมมึงจะใส่คันไหนเนี่ยสี่วาล์วรถมึงมีแค่ลิงคันเดียวป่าวะ
ปริศนา สีแดงแดงอ่ะสีแดงแดง
เย็ด
เฮ้ยแล้วก็นี่
อันนั้นเอาให้ใคร
อันนี้เอามาให้เหี้ยยักษ์
อ๋อ
ของแม่งไม่ต้องสีหรอกเลอะเทอะ
เดี๋ยวเจอ
เรียบเรียบ
อ่า
นี่แล้วก็มีน็อตนี่ด้วย
เฮ้ย not pause
เอ๊ะน็อตพอสหรือเปล่า
เฮ้ย วัยรุ่น53นี่ต้องมาตำแล้วอันนี้น็อตฮาร์ด
เออ
อ้าวไม่ใช่พอสเหรอเออฮาร์ดว่ะ
อ่ะ ฮาร์ดฮาร์ด
น็อตฮาร์ด ตัวละ ตัวละกี่บาทนะ
30
ตัวละ30 บาทนะอันนี้ตัวละ30
10 บาท
บาทใครอยากได้ก็ทักหาปลาเฟรมหรือทักหาพี่ก็ได้มาตำมาแล้วกันความ
เยอะเบาวิวเลย
อืม
ยาวก็มีตั้งแต่10 มิล12 มิลอะไรเงี้ยง่ายๆมีครบนะครับผมมีครบก็ประมาณนี้ในส่วนของพี่จะทำเครื่องตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
อืม เฮ้ยเอาแยะมีอะไรอีกอะคันนี้
ไม่ใช่รถเกอร์
อ้าวรถใคร
อันนี้เป็นเครื่องไอ้เหี้ยยักษ์บางคนบอกว่าพี่แบงค์ครับไม่ทำรถพี่ยักษ์ขี่เลยสงสารพี่ยักษ์ก็เลยอ่ะไปเบิกแข้งมาแล้วล่าสุดที่มันไปทำ high speed มาเครื่องระเบิดนะครับก็เลยได้ทำการนี่ฟักแข้งเรียบร้อยแล้ว
เออ
เหลือ นะครับเหลือยัดข้อเหวี่ยงเข้าไปนะครับผมเหลือยัดข้อเหวี่ยงเข้าไปตัวนี้จะเป็น
อืม
step อะไรก็รอชมมาแล้วกันแต่ว่าพี่บอกเลยว่าแรงแน่นอนนี่คืออะไรเครื่องมันวุ่นวายไปหมด
โอ้โห
ไม่ใช่อะไรเครื่องดู
แต่
เนี่ย
นึกว่าหลังน็อต
เศษเสี้ยวความทรงจำ
แคมเก่ามันก็แตกด้วย
อืม
เนี่ยไอ้ลูกปืนแคมลูกปืนด้านหลังแตกเดี๋ยวจัดให้มันเอาไว้ขับเล่นไอ้คันสีเทามันเรียกชื่ออะไรนะ
เอเทาเตอร์เอ้ยไม่ใช่
เทาเอ้ยไม่ใช่เทาเตอร์อีบูดอีบูด
อีบูด เดี๋ยวจัดเครื่องให้มันแล้วก็มาถึงเครื่องตัวนี้
ลงตอนไหน
เครื่องนี้ก็เป็น4วาล์วเหมือนกัน
อ่า
เครื่องฝาเฟรม
เยดโด
เออ
นี่ลูกขนาด68 มิลแปลเวอร์เนียมา
อ่า
ลิงน้อย
คีบเลยไหม
ไม่ต้องหลอกลิงน้อย
เดี๋ยวน้องๆจะไม่เชื่อ
เชื่อเถอะลูกมันใหญ่โพดแล้วนะเออ
เชื่อแล้วเขาเชื่อแล้วเคยลื้อให้ดูแล้ว
หรือแล้ววัดแล้วไง
เนี่ยก็ไม่มีอะไรอันนี้นะครับแล้วก็นี่ฝา4วาล์วกับเครื่องข้อเหวี่ยงอยู่ข้อเหวี่ยงอยู่นี่ข้อเหวี่ยงอยู่นี่
อืม
เอามาแล้ว
เนี่ยข้อเหวี่ยง
เย
ก็
โอ้เงาเต็อะ
ด
เดี๋ยวจัดใหม่ให้ข้อมูลเอ้ยข้อเหวี่ยงฝืดวะยังไม่โดนน้ำมันเครื่องนี่หวะใครกึ่งมาวะสัตว์เอ้ยไอคนกึ่งมันต้องหล่อแน่เลยวะ
ใครอะ
เฮ้ยใครวะ
เอ้ยมึงคิดว่าใครอะเนี่ยรอยกึ่งอย่างเงี้ยเนี่ย
น่าลองช่างวิทย์แล้วแหละ
กึ่งไม่เนียนเนี่ยน่าจะ
ช่างวิทย์
กึ่งไม่เนียนน่าจะกูเนี่ยแหละ
เออ
โอ้ใช่เลยไอ้เหี้ยกูเนี่ยรอประกอบ4วาล์วก็หลายๆคนบอกว่าพี่แข้งเนี่ยเวลาเขาดามตรงไหนมาให้ความรู้เวลาเขาดามยังไงดามเพื่ออะไร
อะไร
มา เนี่ยแข้งเป็นงี้
อ่า
ประกบเข้าอย่างงี้
เอง
ทำไมถึงต้องดามตรงนี้ให้มันหนาจริงๆแล้วมันต้องดามยันนี่เลยนะ
ครึ่งแคว้งอะ
โอ้แต่เราแค่นี้พอแล้ว
ใช่ครึ่งแข้งเลยถามว่าทำไมเพราะว่าหัวนี่กับเสื้อหล่อนี่มันหนักทีเนี้ยพอเราใส่ไปเนี่ยน็อตมันจับแค่4ตัวเนี่ย6ตัวเต็มที่เนี่ยพอเวลามันโดนแรงกระทำจากลูกสูบทุกอย่างปั๊บเนี่ยมันทำให้น็อตเนี่ยมันยกไปทั้งอันเลย คือน็อตไม่ได้รูดจากเสานะ
โอ้ เออ
แต่มันยกแผ่นนี้ออกไปเลยนะยกทั้งแผ่นออกไปเลยเพราะว่าถ้าเป็นของเดิมเอาลองมองที่ของเดิมเนี่ยเอามาเทียบ
อืม อ่ะ
บาง
อีกฝั่งเอามาเทียบ
อืม
เห็นไหมอันนี้เราพอกหนาไปแล้วไอ้ตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยมันโล่งๆบางๆดูดิดูมองข้างๆนี่บางเจี๊ยบ
อ่า อืม
อันนี้หนากว่า
ใช่
อันนี้ก็บางเจี๊ยบอันนี้ก็หนากว่าเพราะฉะนั้นถ้าทำ4วาล์วแนะนำให้ทำนะครับไม่งั้นจะได้รู้จักคำว่าหัวยกนะครับผมแล้วก็จะได้รู้จักคำว่าเหงาประมาณนั้นก็เครื่องนี้เสร็จแล้วมาเดี๋ยวพี่พาดูเขียวอีพี่ระเหอมาเนี่ย
ขึ้นคันแล้วว่ะ
พามาดู ตอนนี้กำลังรอจูนอยู่จะจูนเก็บคือจะทำคันนี้ให้มันชนะส้มๆนะครับเพราะว่าถ้าคันนี้ชนะส้มๆปั๊บถ้าส้มๆมีปัญหาหรือว่ารถต้อง
เออ โอ้
service ก็จะทำให้ชนะคันนี้
อ๋อ
เราจะทำให้มันชนะกันไปเรื่อยๆรถเราจะได้เร็วไปเรื่อยๆนะครับก็ส้มๆก็เกือบ42ม้าคันนี้ก็ต้องมีสักต้อง42เลยอะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวรอดูเลยวันเนี้ย
ถ้าไม่ถึงก็
เดี๋ยว <laughs> จะเอาไง
ลือ นะครับประมาณนี้มาดูนี่คือฝาใหม่ถ้าคนมองสีจะรู้เลยว่ามันใหม่จริงๆ
อ่า
เป็นฝาเทสโฟนะครับผมส่วนเรือนก็เป็นเรือน250ทั่วไปนะครับนี่ประมาณนี้ข้อมูลไม่มีอะไรเยอะเลยแต่ว่าเสื้อเนี่ยคนอื่นเขาใช้เสื้อหล่อหมดคนดูคือพี่แบบพี่ใช้เสื้อเดิมอะครับ
อ่า ใช่เหรอ
คือไม่มีกำลังจะซื้อโนมันดูมีประเก็นด้วย
โอ้โห ปาเกนหนาเตอะเลยเฮีย
ใช่ครับประมาณนั้นก็มาเดี๋ยวรัดรถติดเครื่องเลยดีกว่าว่าเสียงรถมันจะเร้าใจหรือเปล่านะ
โอ้โห
สักครู่สักครู่
แล้วใครเขารัดข้างหน้าอันเดียวเลย
อะ
ใครเขารัดอันเดียวเดี๋ยวมันปิวด้วย
กูรัดเฮ้ยอย่าไปเก่งดิมึงเคยเก่งเหรอ
เออ ไม่เคยอยู่แล้วใช่ไหมเกมเดี๋ยวก็รู้หรอกว่าดึกดึกดึกข้างหน้าเป็นไงอ่ะ
อย่าไปเก่งอย่าไปเก่ง
เออ
นี่
เย้เอาว่ะ
ประมาณนี้
อ่า
แล้วติดเครื่องกันเลย นี่คือเป็นเสียงแรก ของเครื่องข้อมูลใหม่บอกเลยว่าเป็นเสียงแรกแน่นอนเอาเลยปะ
อ่า เอาเลยดิ
ติดว่า คือบอกเลยว่าต้องใช้ท่อตัวนี้จูนก่อน เพราะว่าท่อตะแกรงมันไม่สามารถใส่ EF เข้าไปได้ เราก็ต้องใช้ตัวเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟัง
โหนกหูไหมเนี่ย
อะไรนะ
โหนกหูไหม
มึงพูดอะไร
โหนกหูไหม
กูไม่ได้ยิน เอาครับคนดูก็เดี๋ยวพี่ขอทำการจูนเก็บ AF ก่อนแล้วกันนะครับก็หลายๆคนงงๆว่า AF คืออะไรนะครับ AF คือตัวนี้พูดในหลายคลิปบ่อยมากแล้วน้องๆก็ไม่ไปดูในคลิปกันนะครับก็ขอดูคลิปใหม่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดอีกนะครับนี่คือจะเป็นโอ้มือดำเตอะ
อ่า เออ
ก็จะเป็นตัวนี้เซ็นเซอร์ไว้คอยจับค่าน้ำมันของเราว่ามันเผาไหม้สมบูรณ์แบบไหมนะครับเราก็ต้องมาเสียบท่อนี้ เสียบตัวนี้
อ๋ออยู่แค่นี้เอง
ใช่ประมาณนี้เราก็ต้องหาอะไรมาดึงไว้อย่างนี้
อ่า อ่า
นี่ประมาณนี้
เย
หมอ็
ด
ประมาณนี้ครับคุณดูก็เดี๋ยวพี่ขอทำการจูนเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูแรงม้ากันว่ามันจะได้ถึง42แรงแล้วไป
โอ้ยเกม41เลยว่ะไอ้เหี้ย
ดีเบตอ่ะ
เออ
เย้สุดจ้า
41 เลยว่ะร้านแรก
มันจะต้องใช้เวลาระยะเวลาจูนนานเพราะว่าเหมือนปั๊มติ๊กไม่พอแล้ว
ตอนนั้นที่ไม่พอ
ใช่เพราะว่าน้ำมันมันบางมากเลย
เออ
run แรกที่ test เลยจูนเกียร์นิดเดียว run แรกที่ test มาแล้ว41ม้า
เย็ด
41ตัว
มาแล้วเนี่ย
torque อยู่ทั้งหมด 29.8 แต่ว่าน้ำมันท้ายก๊าซช่วงรอบหมื่นพัน เนี่ย มันเริ่มบางขึ้นไปถึง15อะไรไหม16เลย
อ่า
จูนไม่ได้ พังแน่นอน ถ้ารถแบบเนี้ยแรงแต่พังแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องจูนเก็บใหม่เดี๋ยวพี่ตัดไปตอนจูนเสร็จเลยว่ามันจะได้กี่ม้าไป
เฮีย41.7ไรเกม
เอาว่ะ
เฮีย
โดนแล้ว
โดนแล้วเราอ่ะ
หาคนแซงแล้ว
เย็ดแค่
เอาเสียงไหมฟังเสียง ฟังเสียงเบิ้ลก่อนค่าดู น้องๆบอกทำไมเบิ้ลแล้วชอบรีบปิดกุญแจ รำคาญ โอเค พามาดู นี่ครับเดี๋ยวเปรียบเทียบกราฟให้ดูเลยพามาดูใกล้ๆ อันนี้ run แรกเลย run แรกที่เราจูนนะครับสังเกตเส้นใน F สีขาวนี่เห็นไหม
อ่า
F สีขาวเนี่ยมันวิ่งอยู่บางมาก 13 กว่าเนี่ยถ้ารถแข่งเนี่ยใช้ได้ไม่เกิน 14แต่ถ้ารถล่องเนี่ยพัง
เออ อ่า
มันบางมันจะแก๊สนะครับมาถึงตรงนี้ก็เห็นไหม13
เออ
14แล้ว
เออ
ล่องไม่ไหวพอตกช่วงนี้มาหนาจัดเกินเฮ้ยมาปกติช่วงนี้มาปกติช่วงรอบหมื่นพอตรงนี้ปั๊บพอรอบหมื่น 1,516 ชัดเจนครับไม่เบรกก็ระเบิดไม่ระเบิดก็ติด
อ่า
พังก็เลยทำการจูนเก็บมาเป็น run ที่2 run 2สังเกตกราฟมันจะตกลงมาข้างล่าง
อ่า
กราฟตกมาข้างล่างคืออะไรคือน้ำมันมันหนาขึ้นเห็นไหม จากข้างบนตอนแรก13ลงมาเหลือ 12.5 แล้ว
อ่า
12.5 ยาวมาก็ยังมีเห็นไหม 12.9 นี่รอบ 9,000 กว่าดูดิสุดท้ายนี้รอบหมื่นยังบางอยู่พอรอบหมื่นปั๊บขึ้นไป15 กว่าจุด7เหมือนเดิมอาจจะประมาณ16เลยยังใช้ไม่ได้ก็จูนเก็บอีกรอบนึงเป็น run ที่3นะครับ run ที่3มาก็ เริ่มดูดีถ้าเปรียบเทียบเอา run หนึ่งออก run ที่3มาก็เริ่มดูดี
เออ
นะครับแต่เครื่องยนต์เริ่มค่อนข้างที่จะร้อนวิ่งอยู่ 12.1 นะครับ 12.1 วิ่งมา 12 เห็นไหมฮะดูสังเกตนะไล่มาปั๊บดูมันวิ่งนะตรงเนี้ยมันวิ่งเห็นไหมมันจะอยู่ 12 12 มีช่วงบางอยู่หน่อยนึงปั๊บพอช่วงท้ายมาไม่มีแล้วครับขึ้นไป 15 13นะเต็มที่ก็ 13 กว่านะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมพี่ก็เลยทำการจูนเก็บนะครับผมเป็นรันที่3นะครับรันที่3อยู่ประมาณ12 กว่านะครับปั๊บเราก็มาทิ้งท้ายโดยเลื่อนรันที่4นะครับถอด AF ออกนะครับมาเลยทันทีนะครับเป้ง
อ่า โอ้โห
นะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 41.7 นะครับผมณ
อ่า
1,700 รอบสับเกียร์ตกมาพอดีนะครับผมอันนี้แรงม้าสูงสุดแรง
เออ อ่า
torque อยู่ 30.73 นิวตันเมตรนะครับผมก็รอบอยู่ 8,200 แรงม้าตัดแรงบิดสูงสุดอยู่ที่รอบไหนล่ะมองไหน
9,000
9,300 เพราะฉะนั้นคุณลากมาเนี่ย 1,200 รอบคุณสับเกียร์จะลงมาอยู่ 9,000 รับรองมันรับปุ๊บคือเอาง่ายๆเห็นไหมเวลาเตะเกียร์แล้วหน้าลอยหน้าลอย
เออ
เนี่ยครับประมาณนี้ก็เขียวอีจาก 39.9 ม้า
อ่า
จูนจบไปที่เรียบร้อยแล้ว 41.7 ม้า
โอ้โห
ครับผม torque 30.7 ประมาณนี้กราฟก็จะสวยๆประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรก็นี่คือมาทำให้ดูครับเห็นไหมสังเกตถ้ารถล่องเนี่ยเส้นแรงม้าจะต้องวิ่งขึ้นตลอด
แดกผมแล้วล่ะ
คือรถมันมีความเร็วน้องๆอยากจะดูความเร็วท้ายเกียร์3ใช้ความเร็วท้ายอยู่ที่ 172.6 ครับ ความเร็วท้ายเกียร์ 3 เกียร์4
อื ม
200 แน่นอน
อ่า
ครับประมาณนี้ก็ฝากด้วยสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามที่กดติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์ถ่ายดิเอาปกด้วยเดี๋ยวไปหน่อย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแอคหรือเปล่า
แอค
สวัสดีครับ